ขอหน้าม่วงแบบร่วงมาได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ คนดี น้องกระต่ายฟอร์ทูนของพี่ คนดีที่รักหน้าม่วงเออ ไทยพายุ เอาละครับมาครับผมวันนี้กราบสวัสดีสวัสดีนะฮะพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงและไอ้ต้านักเลงสายปั้นนะครับทุกท่านทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับเปียกเช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่เกม Rabbit Fortune หรือน้องกระต่าย Fortune น้องกระต่ายฟันทูนนะฮะอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะฮะสามสิบหมุนจัดไปน้อง Rabbit Fortune นะครับ ขอปิดเทอร์โบไปก่อนนะฮะโบเข้าให้สวย เออ มาแล้วมาแล้วนะฮะ bet สามสิบไม่เคยทำให้ผิดหวังสำหรับเกมกระต่าย ถ้าเกมอื่นผมจะมุ่งไปที่ bet ยี่สิบนะครับแต่ถ้าเกมกระต่ายนี่ขอเอาไป ซุย bet สามสิบเนาะ โอเค เปิดเทอร์โบและเรียบร้อยเต็มแผงคนดู เต็มแผงคนดูเอาดิ เอาดิคนดู บอกเลยว่าน้องกระต่ายไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ bet สามสิบ รอบนี้ต้องกระโดดแล้ว ต้องกระโดดอืมกระโดดกระโดดไม่ขึ้น กระโดดไม่ขึ้นแต่ไม่เป็นไรได้ไหลนอก มารอบนี้ของจริงกระโดดของจริงกระโดดไม่ขึ้น ได้น้อยด้วย อันนี้ครับไม่เป็นไร ถือว่าเป็นสามสิบยังคงคอนเซปต์ คอนเซปต์การไหลดีเช่นเดิม อันนี้พกมาสามพันนะสามพันนิดๆนะครับผม หกร้อยจัดไป และยังไงอึ๊บ น่าจะรวด โอเคคนดู ถือว่า ลงเยอะนะน่าเงินลงเยอะมาก สวยมาอีกสองดอกติด เออมาสองรอบติดนะคนดู จะหมื่นแล้วดอกนี้พี่ขอหมื่นอึ๊บ อึ๊บอึ๊บอีกอึ๊บอีกขออีกทีคนดูเออดอกนี้พี่ขอหมื่น แต่ว่าไม่กระโดดเลย ไม่กระโดดเลยเหมือนจะกระโดดแต่มันไม่กระโดดเลยคืออะไรวะ ดูดิคนดู เหมือนมันจะกระโดดนะแต่มันมันไม่ยอมกระโดด ป๊าดใบสามสิบไป ไม่กระโดดวันนี้ต้องกระโดดวันนี้แหละเออไม่กระโดดวันนี้จะกระโดดวันไหนอะต้องกระโดดวันนี้ นะครับ วันนี้ต้องเข้า โอ้โหโอ้โหเกลือเลย ซ้ำทีเดียวเกลือเลยคนดู โอ้มันไม่กระโดดจริง มันไม่กระโดดจริงนะเนี่ยทำเล่นไป ดูเดี๋ยวคนดู เริ่มจะสวบ เริ่มจะโดนสวบกลับแล้ว อ่ะ เหลือสามหมุนสุดท้ายเดี๋ยวซ้ำอีกสามสิบ ซ้ำอีกสามสิบหมุนไปถ้ามันไม่กระโดดก็ แม่งเอ้ยนะครับผม <laughs> ขออุทานว่าเอ้ย แย่เน็ต แย่เม็ดนะครับผมไปสามสิบสุดท้าย ถ้าไม่มานี่จะเปลี่ยนไปยี่สิบแล้วนะ โอ้โหไม่กระโดดคนดู มันไม่ยอมกระโดดจริงๆฮะ เหลือจะเชื่อ กระโดดเถอะไหนๆก็ไหลนอกดีขนาดนี้แล้วกระโดดให้พี่ได้ชื่นใจสักทีได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะเออเออแปดหมุนมา ขอแบบหมื่นห้า หมื่นห้าจัดไป หมื่นห้าจัดมาลูกพ่อ ตัวม่วงๆขอม่วงๆเยอะๆเลยโอ้โห ขอม่วงม่วง ม่วงม่วงได้ไหมนานๆจะเข้าทีเนี่ยแบบขอให้ชื่นใจเลย ใจชื้น สิบห้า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 สามสิบนะฮะให้เบามากเลยกระโดดทีหนึ่งเขาดู โอ้โห ตัวม่วงม่วงเพื่อน ขอม่วงม่วง ขอหน้าม่วงแบบร่วงมาได้ไหม ได้ไหมจ๊ะ คนดี น้องกระต่ายฟอร์ทูนของพี่ คนดีที่รักหน้าม่วงเออ ท้ายพายุ เงอท้ายพายุเป็นไงรู้เรื่องนะฮะนึกว่าจะไม่มาแล้วน้องกระต่าย น้องกระต่ายน้องรักของพี่ โอเคคนดูเดี๋ยวหมดสิบสี่หมุนนี้นะครับน่าจะขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ถือว่าไหลนอกน่าจะดีกว่า เออแต่ว่ากระโดดมันฟรีแหละนะฮะมันก็ดวงเนาะถ้าดวงดีก็ได้กระโดดนะฮะก็ยังไปซีเรียสขอให้ได้ไว้ก่อนก็พอ นะครับโอเควันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้และกันถ้ามันไม่กระโดดนะฮะโอเค นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าใครอยากดูเกมอะไรก็ขอกันเข้ามานะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะฮะ